ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านสาธุชน ผู้มีศรัทธาในพระธรรมคำสอน และผู้แสวงหาความสงบสุขทุกท่าน ในท่ามกลางกระแสโลกที่หมุนวนอย่างรวดเร็ว เชี่ยวกรากไปด้วยความปรารถนา การแข่งขัน และการแสวงหาที่ไม่เคยมีวันสิ้นสุด จิตใจของเราต่างถูกดึงรั้งให้วุ่นวาย สับสนและเหนื่อยล้า วันนี้เราจะขอเชิญชวนทุกท่านได้พักกาย วางใจ ปล่อยวางภาระทั้งปวงลงชั่วขณะ แล้วร่วมกันเดินทางทวนกระแสเวลา ย้อนอดีตกาลไปสู่เรื่องราวอันเป็นปฐมบทแห่งมหาบารมี เรื่องราวของพระโพธิสัตว์ในพระชาติแรกแห่งทศชาติชาดก เรื่องราวที่เปรียบเสมือนประตูบานแรก ที่เปิดไปสู่หนทางแห่งการบำเพ็ญบารมีอันยิ่งใหญ่เพื่อพระโพธิญาณ นั่นคือเตมียชาดก ชาดกเรื่องนี้คือบทเรียนอันลึกซึ้งแห่งเนกขัมมะบารมี ซึ่งแปลว่าการสละออก การละวาง แต่หาใช่เพียงการวางวัตถุสิ่งของภายนอกกายไม่ แต่คือการวางภาระอันหนักอึ้งที่สุดที่จิตวิญญาณต้องแบกรับ นั่นคือภาระที่เรียกว่าตัวตน และความยึดมั่นถือมั่นทั้งหลายออกจากใจของเรา เป็นการเดินทางทวนกระแสโลกอย่างแท้จริง ในขณะที่โลกทั้งใบกำลังวิ่งเข้าหาอำนาจและเกียรติยศ พระโพธิสัตว์กลับทรงเลือกที่จะเดินออกจากสิ่งเหล่านั้นอย่างเด็ดเดี่ยวและสงบนิ่ง ขอให้ทุกท่านณที่นี้ทำจิตใจให้เป็นสมาธิ ดุจภาชนะอันว่างเปล่าที่พร้อมรองรับน้ำอมฤตแห่งพระธรรม ปล่อยวางความกังวลทั้งหลายจากภายนอกไว้ชั่วขณะ แล้วลองเปิดหัวใจสดับฟังเรื่องราวแห่งความสงบเย็นอันยิ่งใหญ่นี้ไปพร้อมๆกัน เพื่อที่เราอาจจะได้พบกุญแจสำคัญในการไขประตูสู่ความสงบสุขที่แท้จริง ความสงบสุขอันเป็นอากาลิโก ที่ไม่ขึ้นอยู่กับกาลเวลาหรือสิ่งใดภายนอก ซึ่งซ่อนอยู่ภายในใจของเราทุกคน
ประกายปัญญาในวัยเยาว์ ณ มหานครพาราณสีอันรุ่งเรือง พระโพธิสัตว์ได้เสด็จอุบัติในพระครรภ์ของพระนางจันทาเทวี อัครมเหสีผู้ทรงคุณธรรมของพระเจ้ากาสิกราช ประสูติเป็นราชกุมารผู้มีพระรูปโฉมงดงามเปล่งปลั่ง ดุจทองทา นามว่าเตมี อันมีความหมายว่า ผู้เป็นที่ชื่นใจของปวงชน ทั่วทั้งพระนครต่างเฉลิมฉลองชื่นชมสมนัต ชีวิตของพระองค์นั้นเพียบพร้อมด้วยความสุขทางโลกทุกประการ รายล้อมด้วยความรักและการทนุถนอม ประดุจแก้วตาดวงใจ เป็นความหวังหนึ่งเดียวของราชบัลลังก์ แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะมีพระชนมายุเพียงหนึ่งเดือน พระองค์บรรทมอยู่บนพระเพลา หรือตักอันอบอุ่นของพระราชบิดา ได้ทอดพระเนตรเห็นภาพที่เปลี่ยนวิถีแห่งชีวิตของพระองค์ไปตลอดกาล ภาพที่พระราชบิดาผู้เปี่ยมด้วยทศพิธราชธรรม กำลังทรงพิพากษาลงโทษมหาโจรสี่คนตามพระราชอาญา ในดวงเนตรอันใสบริสุทธิ์ของทารกน้อยนั้น ไม่ได้เห็นเพียงการลงทัณฑ์ แต่ด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณ คือญาณทิพย์ที่ระลึกถึงอดีตชาติได้ ภาพอดีตอันน่าสะพรึงกลัวได้ฉายชัดขึ้นมาในมโนสำนึก พระองค์ทรงระลึกได้ถึงอดีตชาติที่พระองค์เคยเป็นพระราชาแห่งเมืองเดียวกันนี้ และได้กระทำบาปกรรมจากการตัดสินลงโทษผู้คน ซึ่งส่งผลให้ต้องตกไปทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสในอุสุธนนรก เปลวไฟอันร้อนแรงแผดเผาพระวรกายยาวนานถึง แปดหมื่น ปี ณ วินาทีนั้นเอง ประกายแห่งปัญญาได้สว่างวาบขึ้นในใจของพระองค์ ทรงเห็นว่าราชบัลลังก์ที่ทุกคนปรารถนานั้น แท้จริงแล้วคือกับดักอันน่ากลัวที่นำไปสู่ความทุกข์ในสังสารวัฏอย่างไม่จบสิ้น ความสุขสบายบนกองเงินกองทองนั้น เป็นเพียงฉากหน้าที่ซ่อนเร้นมหันตทุกข์ไว้เบื้องหลัง พระองค์ทรงเห็นโซ่ตรวนทองคำที่พันธนาการดวงวิญญาณไว้กับบัลลังก์แห่งบาป
มหาปณิธานแห่งความเงียบ ความตระหนักรู้อันลึกซึ้งและน่าหวาดหวั่นนั้น ได้หลอมรวมเป็นมหาปณิธานอันยิ่งใหญ่และเด็ดเดี่ยว พระเตมีตัดสินพระทัยแน่วแน่ที่จะหลีกหนีจากราชสมบัติให้จงได้ เพื่อรักษาดวงจิตของพระองค์ให้บริสุทธิ์ ไม่ให้ต้องแปดเปื้อนด้วยบาปกรรมซ้ำรอยเดิมอีกต่อไป จิตของพระองค์นั้นหวาดกลัวต่อภัยในวัฏฏสงสารยิ่งกว่าความตาย ในขณะที่ทรงครุ่นคิดหาหนทางนั้นเอง เทพธิดาผู้สถิตอยู่หน้าเศวตฉัตร ซึ่งเคยเป็นพระมารดาของพระองค์ในอดีตชาติ ด้วยความรักและปรารถนาดีต่อบุตรในอดีต จึงได้ปรากฏกายกระซิบแนะแนวทาง ลูกรัก หากปรารถนาจะหลุดพ้นจากพยันตรายนี้ จงแสร้งทำเป็นคนพิการ ง่อยเปลี้ย หูหนวกและเป็นใบ้เถิด จงอดทนต่อความทุกข์ยากนี้ เพื่อแลกกับอิสรภาพที่แท้จริง นับจากวันนั้น พระราชกุมารผู้เคยสดใสร่าเริง ก็ได้เข้าสู่โลกแห่งความเงียบ และความนิ่งสงบโดยสิ้นเชิง พระองค์ไม่ตรัส ไม่ตอบสนอง ไม่เคลื่อนไหว แม้จะมีผู้ใดนำของเล่นหรือขนมที่เคยโปรดปรานมาล่อ ก็ไม่ทรงแสดงความยินดียินร้าย เป็นการสละออกซึ่งตัวตนในฐานะราชกุมารผู้สูงศักดิ์โดยสมบูรณ์ เป็นการภาวนาด้วยกายและใจตลอดทุกลมหายใจเข้าออก เป็นการตายจากโลกภายนอก เพื่อให้ชีวิตทางธรรมภายในได้ถือกำเนิดและเติบโตขึ้นอย่างเงียบๆ แต่ทรงพลัง
ความนิ่งสงบกลางกองไฟ เวลาผ่านไปปีแล้วปีเล่า จากทารกสู่กุมาร จากกุมารสู่วัยรุ่น ความนิ่งเฉยของพระเตมีได้สร้างความกังวลและร้อนใจแก่ทุกคนในวัง เหล่าเสนาอำมาตย์จึงคิดทดสอบพระองค์ด้วยวิธีการต่างๆ ที่รุนแรงและโหดเหี้ยมขึ้นตามลำดับ เพื่อพิสูจน์ให้แน่ชัดว่าพระองค์แสร้งทำหรือพิการจริง พวกเขาจุดไฟล้อมรอบที่บรรทม หวังให้ความร้อนระอุและควันไฟที่คละคลุ้มทำให้พระองค์ตกใจกลัวจนต้องวิ่งหนี แต่พระวรกายนั้นกลับนิ่งสงบดุจผืนปฐพีอันมั่นคง พระทัยภายในพิจารณาว่า ไฟเพียงเท่านี้จะเทียบได้อย่างไรกับไฟในอุสุทนารกที่ร้อนกว่านี้แสนล้านเท่า เราทนได้ พวกเขาปล่อยช้างสารตกมันที่ดุร้าย เสียงร้องก้องกัมปนาทสะเทือนเลื่อนลั่นให้วิ่งเข้าใส่ หวังให้เสียงและแรงสั่นสะเทือนทำลายความสงบ แต่พระทัยนั้นกลับมั่นคงดุจขุนเขาพระสุเมรุ พระองค์แผ่กระแสเมตตาอันเย็นฉ่ำไปยังพญาช้าง จนมันหยุดนิ่งและถอยกลับไปเอง ด้วยอำนาจแห่งเมตตาธรรม พวกเขานำอสรพิษร้ายที่เต็มไปด้วยพิษสงมาปล่อยไว้ในห้องบรรทม แต่ภายในใจของพระองค์นั้นมีเพียงกระแสแห่งเมตตาที่แผ่ไปโดยไร้ประมาณ ความกลัวใดๆมิอาจแผ่วผ่านเข้ามาได้เลย อสรพิษนั้นกลับเลื้อยผ่านไปอย่างสงบ ราวกับเป็นเพียงเถาวัลย์เส้นหนึ่งที่เย็นชืด การทดสอบเหล่านี้จึงกลายเป็นการฝึกฝนเมตตาบารมีและอุเบกขาบารมีไปในตัว
ขันติบารมี ความอดทนด้วยความเข้าใจ การทดสอบไม่ได้หยุดอยู่เพียงเท่านั้น เมื่อวิธีการต่างๆไม่เป็นผล พวกเขาจึงใช้วิธีที่เจ็บปวดและน่ารังเกียจที่สุด คือการนำน้ำอ้อยอันหวานหอมเหนียวเหนอะหนะมาชโลมทั่วพระวรกาย แล้วปล่อยให้ฝูงแมลงวันและหมู่แมลงนานาชนิด มารุมตอมและกัดกิน จนพระวรกายระบมเจ็บปวด ราวกับถูกเข็มเป็นหมื่นๆเล่มทิ่มแทง แต่พระเตมีก็ยังคงนิ่งสงบ ไม่ขยับเขยื้อนไม่เพียงปลายเล็บ ไม่ปัดป้อง ไม่แสดงความเจ็บปวดใดๆ พระองค์ทรงใช้ขันติบารมี คือความอดทนอดกลั้นอย่างถึงที่สุด แต่มิใช่การทนแบบกัดฟันสู้ด้วยความขุ่นเคือง แต่เป็นการอดทนด้วยปัญญาและความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ทรงพิจารณาเปรียบเทียบอยู่เสมอว่า ความเจ็บปวดทางกายเพียงชั่วคราวนี้ จะเทียบได้อย่างไรกับความทุกข์ทรมานอันยาวนานแสนสาหัสในนรกภูมิ ทรงเปลี่ยนเวทนาคือความเจ็บปวด ให้กลายเป็นเครื่องมือในการเจริญสติ พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของร่างกายนี้ว่าไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริง ความเจ็บปวดจึงกลายเป็นบทเรียนที่ย้ำเตือนถึงปณิธานของพระองค์ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น เป็นเครื่องยืนยันว่าหนทางที่พระองค์เลือกนั้นถูกต้องแล้ว
สิบหก ปีแห่งการรอคอยอย่างสงบ วันคืนล่วงเลยผ่านไป สิบหก ปีเต็ม คือระยะเวลาที่พระโพธิสัตว์ทรงบำเพ็ญเพียรในความสงบนิ่ง เป็น สิบหก ปีที่คนภายนอกมองว่าไร้ค่า เป็นชีวิตของเจ้าชายกาลกินีที่รอวันถูกกำจัด แต่สำหรับพระองค์แล้ว ทุกวินาทีคือการสั่งสมพลังทางจิตวิญญาณ คือการเจริญสติอยู่กับปัจจุบันขณะ คือการขัดเกลาดวงจิตให้บริสุทธิ์ ผุดผ่องจากกิเลสทั้งปวง เป็นการรอคอย ที่ไม่ได้เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่จะสิ้นสุดลง แต่เป็นการรอคอยอย่างสงบเย็นด้วยความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยม ในหนทางที่ได้เลือกแล้ว เป็นการฝึกฝนจิตใจให้ปล่อยวางจากกาลเวลาและความคาดหวังทั้งปวง เป็นการฝึกอุเบกขาบารมีอันยิ่งใหญ่ ที่ไม่หวั่นไหวต่อคำสรรเสริญหรือคำนินทา ไม่ยินดีในความสุข ไม่ยินร้ายในความทุกข์ใดๆทั้งสิ้น เป็นการประกาศอิสรภาพจากโลกภายในใจของพระองค์เอง ก่อนที่จะได้รับอิสรภาพจากโลกภายนอก
การเดินทางสู่ความจริง ในที่สุดเมื่อพระเตมีมีพระชนมายุครบ สิบหก พรรษา และผ่านการทดสอบทุกอย่างมาได้ โดยไม่แสดงปฏิกิริยาใดๆ เหล่าโหรหลวงจึงลงความเห็นและกราบทูลพระราชาว่า พระราชกุมารทรงเป็นกาลกินีต่อราชบัลลังก์และบ้านเมืองอย่างแท้จริง และแนะนำให้ทรงนำพระกุมารไปฝังทั้งเป็นในป่าช้า เพื่อขจัดภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นกับแว่นแคว้น แม้พระนางจันทาเทวีจะทรงกันแสงวิงวอนขอชีวิตพระโอรสจนแทบสิ้นสติ ดวงใจของพระมารดาแตกสลาย แต่ก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงราชโองการที่เคยจะความหลงได้ สุนันทสารถีได้รับมอบหมายให้นำราชรถเทียมม้าอัปมงคล เพื่อนำพระเตมีไปยังป่าช้านอกเมือง การเดินทางครั้งนี้จึงไม่ใช่ขบวนแห่ศพ แต่คือการเดินทางสู่อิสรภาพที่แท้จริง ป่าช้าที่คนทั่วไปหวาดกลัว กลับกลายเป็นดินแดนแห่งการเกิดใหม่ทางจิตวิญญาณ ที่ซึ่งความจริงสูงสุดแห่งชีวิตปรากฏอยู่ นั่นคือความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของทุกสรรพสิ่ง เป็นสถานที่อันเหมาะสมที่สุดในการละทิ้งตัวตนเก่า และกำเนิดขึ้นใหม่ในฐานะสมณะ
การเปิดเผยณป่าช้า ณ ป่าช้าอันสงัดวิเวก ขณะที่สุนันทสารถีกำลังลงมือขุดหลุมด้วยความสลดใจ และอาลัยในราชกุมาร พระเตมีทรงพิจารณาว่า บัดนี้ปณิธานของเราได้ลุล่วงสมบูรณ์แล้ว กาลเวลาแห่งอิสรภาพมาถึงแล้ว จึงทรงลุกขึ้นยืนอย่างสง่างาม ทดลองย่างพระบาท และพบว่าพระวรกายที่ไม่ได้ใช้งานมา สิบหก ปี กลับเต็มเปี่ยมไปด้วยพละกำลังเหนือสามัญมนุษย์ อันเกิดจากอานุภาพแห่งบารมีธรรมที่สั่งสมมา พระองค์ทรงยกราชรถอันหนักอึ้งขึ้นชูด้วยพระหัตถ์เพียงข้างเดียวอย่างง่ายดาย ทำให้สุนันทสารถีตกใจกลัวจนสิ้นสติไป เมื่อฟื้นขึ้นมา พระองค์ทรงเปล่งพระสุรเสียงเป็นครั้งแรกในรอบ สิบหก ปี ไม่ใช่ด้วยความโกรธแค้น แต่ด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมด้วยเมตตา และพลังแห่งธรรมอันก้องกังวาน ทรงแสดงธรรมแก่สุนันทสารถีให้เข้าใจถึงสัจธรรมของชีวิต กฎแห่งกรรม ความไม่เที่ยงของสังขาร และความสุขที่แท้จริง อันเกิดจากการสละออก พลังแห่งความดีที่สั่งสมมานานปี ได้ปรากฏเป็นปฐมเทศนาอันงดงามจับใจ เปลี่ยนความกลัวของสารถีให้กลายเป็นความเลื่อมใส
แสงธรรมนำทาง ข่าวการปรากฏพระองค์ของพระเตมีได้นำพาพระราชบิดา พระราชมารดา และชาวเมืองทั้งปวงมายังป่าช้าด้วยความพิศวงและดีใจ เมื่อได้เห็นพระโอรสผู้สง่างามดุจท้าวมหาพรหม และได้สดับฟังพระธรรมเทศนาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ ทุกดวงใจก็พลันสว่างไสวขึ้นด้วยปัญญาและความเลื่อมใสศรัทธา ความมืดบอดคืออวิชชาที่เคยครอบงำจิตใจได้มลายสิ้นไป อำนาจแห่งธรรมนั้นยิ่งใหญ่กว่าอำนาจใดๆในโลก ในที่สุด พระเจ้ากาสิกราช พระนางจันทาเทวี และชาวเมืองทั้งปวง ก็ได้สละราชสมบัติและบ้านเมืองอันโอฬาร ออกบวชติดตามพระโพธิสัตว์จนหมดสิ้น ป่าช้าอันน่าสะพรึงกลัว ได้แปรเปลี่ยนเป็นอาสมอันสงบสุขของเหล่าผู้แสวงหาความหลุดพ้น ชัยชนะที่แท้จริงของพระเตมี จึงไม่ใช่การได้ครอบครองราชบัลลังก์ แต่คือการนำพาทุกคนไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริงและยั่งยืน เป็นชัยชนะเหนือกิเลสและกองทุกข์โดยสิ้นเชิง
ท่านสาธุชนทั้งหลาย เรื่องราวของพระเตมีได้จบลงแล้ว แต่คำสอนนั้นยังคงก้องกังวานอยู่ในใจของเรา ชาดกเรื่องนี้กำลังถามเราทุกคนว่า ความสุขที่แท้จริงในชีวิตที่เราต่างวิ่งไล่ไขว่คว้ากันนั้นอยู่ที่ใด อยู่ที่การมีอำนาจ การมีทรัพย์สินเงินทอง หรืออยู่ที่การมีอำนาจเหนือใจตนเอง เราอาจไม่ต้องสละทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเช่นเดียวกับพระเตมี แต่เราสามารถฝึกฝนเนกขัมมะ หรือการสละออกในชีวิตประจำวันได้ ด้วยการสละความโกรธให้เป็นการให้อภัย สละความเห็นแก่ตัวให้เป็นการแบ่งปัน สละความยึดมั่นในความคิดของตนเองลงสักนิด เพื่อรับฟังผู้อื่นมากขึ้น สละเวลาอันวุ่นวายจากการจ้องมองจอ มาอยู่กับความเงียบและลมหายใจของตนเองบ้าง ทุกครั้งที่เราเลือกที่จะไม่ตอบโต้ด้วยกิเลส แต่เลือกที่จะตอบสนองด้วยสติและเมตตา นั่นคือการบำเพ็ญเนกขัมมบารมีในรูปแบบของเราเอง ขอให้เรื่องราวแห่งความสงบนิ่ง และความเสียสละอันยิ่งใหญ่ของพระเตมีโพธิสัตว์ เป็นดั่งแสงธรรมนำทาง เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านได้เริ่มต้นค้นพบความสุขที่แท้จริง ความสุขที่เกิดจากการปล่อยวาง และความสงบเย็นที่ซ่อนอยู่ในหัวใจของเราทุกคนมาเนิ่นนานแล้ว รอเพียงเราหันกลับมามอง และค้นพบด้วยตนเอง ขอเจริญพร